ณ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติพะกอยวา Hello my friend, welcome to MadamLin lifestyle. วันนี้จะลองเอามือนะคะ ย่ำขี้งัวนะคะ แล้วก็ ทำ10ขั้นตอน ซึ่งงานนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะ บันทึกวิดีโอ กิจกรรมที่กำลังทำงานได้นะคะ เพราะทาง หัวหน้านะคะ การจัดฝึกอบรมพึ่งตนเพื่อชาติรุ่นนี้ ได้ออกมาตักเตือนและขอร้องแล้วนะคะว่าไม่ให้เผยแพร่ในสื่อโซเชียลใดๆนะคะ เพราะเป็นการละเมิดสิทธิ์ ผู้อื่นที่เขา อยู่ใน ภาพนิ่งหรือวิดีโอนะคะ ก็มาบอกข่าวนะว่าต่อไปก็จะเห็นแต่ภาพมาดามหลินนะคะ